โอ้ยโอ้ยเอาบัวบันไดก็มีเนี่ยเอาโอ้บันไดมาให้แล้วเนี่ย โอ้ยบันไดก็มีรู้จักใส่โอ้โอ้เห็นยังเอาบัว โอ้ยมันบ่แมนมันบ่แมนจังซี่
เอ้าก็มาก็ก็บันได
โอ้ ย เอาบันไดมาให้เป็นเอาบันไดมาให้ปีนะปู อืมอีสัตว์ ขี่ดิบ่กลางกลางเลย เออกลางออกดีๆมันอีรอนเออเอาไปยืน โอ้ มันขึ้นทางนั้นกี่ได้ขึ้นทางนี้นี่บงเยียมันอยู่เฮ้ มัน อันนี้เอาเครื่องมาละ มันอีรอนเอาปกหันหันแม่หันหันบันไดอะหัน เหนื่อยคักแค่นอตายตายตาย โบแมนจังซาน
แบบไหน
หันนะ
ก็หันแล้วเนี่ย
หันปีหันอุ้ยอ่ากูนี่เนาะมีอะไรก็ต้องให้บอกให้ เอาออกไปเอาเอาซอยอยู่นี่เลยเอายืนซอยเออ เออนั่นน่ะเออถูกแล้วถูกแล้วนั่นแหละเก่งเก่งจังเลย